ตำนานคนดัง
คุณพุ่มเจนเซ่นหลานรักในหลวงคนไทยคนแรกที่คำนวณปฏิทิน100 ปีได้อย่างแม่นยำค่ะ เป็นที่รักของประชาชนคนไทยทั้งประเทศสำหรับหนุ่มวัย 20 ปีมีสถานะเป็นพระราชนัดดาของพระมหากษัตริย์ไทยสำหรับคุณพุ่มเจนเซ่นหรือว่าร้อยตำรวจตรีนายกองตรีคุณพุ่มเจนเซ่นเป็นพระโอรสคนเดียวในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีกับคุณปีเตอร์เจนเซ่นและยังเป็นพระภาคิไนยในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ คุณพุ่มเจนเซ่นนะคะมีนามเดิมว่าภูมิเจนเซ่นอ่านออกเสียงว่าภูมิเกิดเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม ปี 2526 ณ โรงพยาบาลในเมืองซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกา มีพี่น้องร่วมพระมารดาบิดา คือท่านผู้หญิงพลอยไพลิน และท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่น ภายหลังค่ะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานนามใหม่ให้ว่าพุ่มคุณพุ่มเจนเซ่นเกิดและเติบโตในซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เมื่อแรกเกิดค่ะ คุณพุ่มเจนเซ่นมีน้ำหนัก 8 ปอนด์ 16 ออนซ์ แข็งแรงและปกติก่อนที่จะเริ่มมีอาการของโรคออทิซึมเมื่ออายุได้ 18 เดือน คุณพุ่มเจนเซ่นได้เข้าศึกษาระดับมัธยมศึกษาในโรงเรียนมัธยมทอรีไพรส์เช่นเดียวกันกับท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นซึ่งเป็นน้องสาวนะคะจนสำเร็จการศึกษา ภายหลังบิดาและพระมารดาได้หย่าร้างกันในปี 2541 แต่คุณพุ่มต้องอยู่ในซานดิเอโกจนอายุครบ 18 ปีถือได้ว่าบรรลุนิติภาวะจึงสามารถกลับมารักษาภายในประเทศไทยได้ เนื่องจากปัญหาการหย่าร้างของบิดาและพระมารดา ที่สุดค่ะทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ได้เสด็จนิวัตกลับประเทศไทยในช่วงเดือนกรกฎาคมเมื่อปี 2544 พร้อมด้วยคุณพุ่มเจนเซ่นส่วนท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่นยังศึกษาอยู่ในกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ส่วนท่านหญิงสิริกิติยาได้เข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียริเวอร์ไซด์โดยพำนักอยู่ร่วมกับบิดา หลังจากกลับมายังประเทศไทยคุณพุ่มเจนเซ่นศึกษาต่อในโปรแกรมพิเศษออทิสติกที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ International Program และโปรแกรมวิทยาศาสตร์กีฬาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะคุณพุ่มเจนเซ่นนะคะมีความสามารถพิเศษในการนับคำนวณตัวเลขปฏิทิน เพียงแค่บอกวันที่เดือนปีเกิด คุณพุ่มสามารถบอกได้ทันทีว่าบุคคลนั้นเกิดวันอะไร และมีความสามารถพิเศษในการคำนวณปฏิทิน 100 ปีได้อย่างแม่นยำจนทำให้ได้รับการบันทึกจากพิพิธภัณฑ์ลิบลีในฐานะคนไทยคนแรกที่มีความสามารถดังกล่าว นอกจากนี้นะคะคุณพุ่มยังมีความสามารถในด้านการเล่นกีฬา โดยเฉพาะการเล่นเจ็ตสกีด้วยเหตุผลที่คุณพุ่มป่วยเป็นโรคออทิซึมทำให้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ทรงสนพระทัยที่จะปฏิบัติพระกรณียกิจช่วยเหลือผู้ป่วยออทิซึมกับโรงพยาบาลยุวประสาทไวทโยปถัมภ์และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์พร้อมทั้งได้จัดตั้งวิทยาลัยชุมชนเพื่อเพิ่มศักยภาพผู้ป่วยออทิซึมคุณพุ่มเจนเซ่นได้ถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม ปี 2547 สิริอายุ 21 ปี ในเหตุการณ์คลื่นสึนามิ เนื่องจากแผ่นดินไหวในมหาสมุทรอินเดียขณะที่กำลังเล่นเจ็ตสกีอยู่ที่ชายหาด โรงแรมมันเดเลรีสอร์ท บ้านเขาหลัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา โดยได้พบศพเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม ข้างแท้งน้ำหลักโรงแรมลาฟลาตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา ห่างจากสถานที่ที่คุณพุ่มเล่นเจ็ตสกี 100 เมตร เหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะทำให้องครักษ์ทั้ง 4 คน และมนุษย์กบที่ถวายอารักขาหายไป 2 คน ในส่วนพระองค์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ทรงปลอดภัยดี ส่วนคุณสิริกิติยานั้นบาดเจ็บที่ขาค่ะ เมื่อเวลา 19 นาฬิกาค่ะ เครื่องบินพระที่นั่งที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมารทรงขับนะคะ เดินทางมาถึงท่าอากาศยานบน6จากนั้นในเวลา 19:45 นาทีขบวนรถพระที่นั่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารที่ฉลองพระองค์ นักบินทรงขับรถพระที่นั่งนำทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์และคุณสิริกิติยา พระธิดาคนเล็กนะคะนำขบวนรถพระที่นั่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และพระบรมวงศานุวงศ์รถพยาบาลหลวง หมายเลขทะเบียนรยล839 นำศพของคุณพุ่มเข้ามาทางประตูวิเศษชัยศรีมายังศาลาสหทัยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการบำเพ็ญกุศล และการสวดพระอภิธรรมศพเป็นเวลา 50 วัน ณ ศาลาสหทัยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง เป็นกรณีพิเศษเพื่อให้สะดวกในการบำเพ็ญพระกุศล ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์และพระราชทานโกศราชวงศ์เป็นกรณีพิเศษในฐานะพระราชนัดดาอีกด้วยซึ่งมีพระบรมวงศานุวงศ์ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานศพของคุณพุ่มเจนเซ่น โดยตลอดจนถึงวันพระราชทานเพลิงศพในวันที่ 30 เมษายน ปี 2548 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ไปในการพระราชทานเพลิงศพของคุณพุ่มเจนเซ่น ณ เมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทาวาสค่ะ